สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่ในช่องลองทำดูนะครับ ตอนนี้พอดีว่าผมดูว่ามีโปรเจกต์อยากจะทดลองทำนะครับ ก็คือ ทำ ตะกร้าใบนี้นะครับ ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น จริงๆตะกร้าใบนี้ก็คือตะกร้าที่ใส่พวกเปลือกหอยที่เป็นตัวกรองของบ่อปลานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ผมก็เลยจะเอาตะกร้าใบนี้มาทำเป็น ตะกร้าพลูด่างนะครับ ซึ่งพลูด่างตอนนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันเริ่มเติบโตมากขึ้นแล้วมันก็รู้สึกว่าเหมือนว่าจะ มีบางส่วนที่ ต้องการการควบคุมนะครับ แต่ตัดทิ้งไปก็เสียดายเปล่า เดี๋ยวผมจะลองทำเป็น ตะกร้าแขวนลอยดูครับ ดูว่ามันจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค นะครับ เราก็ต้องเอา เศษหอยออกก่อนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมขอจัดการมันสักครู่ครับ ในขั้นตอนที่2นะครับ เราก็จะ ทำการเอา วัสดุที่เรา จะต้องทำการชำเจ้าตัวของ พลูด่างนะครับ นั่นก็คือ เขาเรียกอะไรขุย มะพร้าวสับนะครับ เราก็ทำการแช่ไว้แล้วนะครับ ที่เราแช่นี้เพื่อที่จะเอา สารเทนนินนะครับ ให้มัน ออกจากตัวของตัวกากมะพร้าวนะครับ เราก็จะใส่ให้เต็มตะกร้าเลย ผมได้ ปริมาณของ เจ้าตัว กากมะพร้าวมากพอแล้วนะครับ แต่ผมว่าผมจะฝัง อะไรบางอย่างเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อให้มันเป็นปุ๋ยในอนาคตนั่นก็คือ ขี้วัวนะครับ จะแทรกซึมเข้าไปเพื่อให้มันเป็น อาหารในอนาคตนะครับ โอเค เรียบร้อย ขั้นตอนที่2เราเสร็จสิ้นละ ครับ ขั้นตอนที่3เดี๋ยวผมจะทำให้มันแขวนนะครับ เพราะผมจะปักมันทุกๆด้านของ เจ้าตัว ตะกร้าใบนี้นะครับ ก็ แขวนลอยนะครับ ผมคาดว่าผมอยากจะแขวนลอยมันไว้ ดังนั้นเราจึงต้อง มัดมัน เข้ากับลวดนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ แค่มัดให้มัน balance ซึ่งผมไม่รู้มันจะ balance ให้หรือเปล่านะครับ ที่แขวนนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับ ตัวต้นกล้าของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา นะครับ พวกนี้จะเป็นพลูด่างที่ เราไม่ต้องการให้มันมาขึ้น นะครับ เราก็จะ ทำการ ตัดเลยนะครับ เพราะว่าเราดูแล้ว เดี๋ยวเราจะปรับปรุงเป็นอย่างอื่นนะครับ อันนี้พลูด่างอย่างนี้นะครับ เราก็จะ ทำการเอาออกเพื่อไม่ให้มันแย่งอาหาร เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน นะครับ ส่วนนี้ก็ น่าจะเป็น อะไรที่จะรกเข้าไปใน ส่วนตัวบ้านนะครับ เราก็ ทำการตัด นะ ให้มันไปแตก ตรงไหนที่บดบัง ทัศนียภาพนะครับ เราก็ ตัดนะครับ เป็นการแต่งกิ่งไปในตัวครับ จะสังเกตถ้ามันลงน้ำเนี่ยมันก็จะโดน พวก ปลากินนะครับ ดังนั้นเราก็ ทำการ ตัดแต่งมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกพลูฉลุไปสัก กอหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ เขาได้ตัดกับ เจ้าตัวของ พลูด่างนะครับเอาอันนี้ละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปประกอบร่างกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการนะครับ ผมจะเอา พลูฉลุนะครับ ใส่เป็นตัวประธานก่อนเลยละกันนะครับ ไม้พวกนี้นะครับ ถ้าความชุ่มชื้นเพียงพอ ผมว่ายังไงก็รอดนะครับ ใครทำครูตายนี่ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาไปทั้งเส้นนี้ แต่ผมว่าจะแบ่งมันนะครับ เพื่อให้มันแตก ในตัวของมันเองในแต่ละกอนะครับ ผมทำการตัดเลยนะครับ แล้วก็ปัก เพื่อให้มันเป็นต้นของมันเอง ต้นใหม่ๆของมันนะครับ แล้วก็เป็นการลด การดูดซึม คายน้ำของมันด้วยนะครับ อันนี้ คิดเอาเองนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าช่องผมคือลองทำดูนะครับ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะครับ แต่ความรู้สึกว่ามันจะเป็นต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็น หลังจากที่เราเริ่มปักนะครับ ก็รอมันฟื้นตัวแล้วก็ รอมัน งอก นะครับ เติบโตนะครับ ก็น่าใช้ระยะเวลาพอสมควร ตอนนี้เราก็ พักฟื้นก่อน เดี๋ยวไอ้ช่องโหว่ที่เหลือเดี๋ยวผมก็จะเอา นะครับ ส่วนที่เหลือปักไปให้เต็มๆนะครับ คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาตามผลนะครับ หลังจากนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามาดู ย้อนนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ นะครับ เริ่มฟื้นตัวนะครับ เห็นว่า ต้นมันตั้งนะครับ เริ่มแข็งแรงนะครับ ไอ้ตัวที่เราเสียบใหม่ก็ฟื้นแล้วนะครับ ตัวสี ออกดำๆเทาๆนะครับ ส่วนนู่นก็จะเป็นของ EP ก่อนนะครับ ก็ฟื้นนะครับ มีการ ขยายตัวของต้นได้ดีนะครับ โอเค คลิปนี้คงจบแค่นี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมากสำหรับการ ทำ ตะกร้าพลูด่างนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเวลามันงอกแล้วมันจะสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ